กราบนอบน้อมจิตอธิษฐานที่แรงกล้าสุดแรงเกิด จิตภายในสะดุ้งตื่นรู้แจ่มแจ้ง คมกริบ วินาทีนี้แล้ว ด้วยกำลังฐานสมาธิที่ทรงแสงญานุภาพแก่กล้า ด้วยขุมคลังพลังแห่งจิตมหัศจรรย์ ที่อยู่ในดวงจิตทุกๆสรรพสิ่ง ในสากลจักรวาล จงปกป้องพิทักษ์คุ้มครองอย่างยอดเยี่ยม ได้รับผลมหัศจรรย์แห่งคุณงามความดี ตลอดวาระขณะจิตเปิดเส้นทางส่งต่อยอด ทุกๆรูขุมขน รับขุมคลังพลังทรัพย์ได้รับทันตา น้อมจิตส่งให้บรมครูผู้นำต้นแบบทั่วทุกๆมุมโลก น้อมจิตส่งให้ทุกๆท่าน รวมถึงจิตที่สว่างไสวเจิดจรัส น้อมจิตเปิดเส้นทางเกิดสติปัญญาบารมีเข้มข้น น้อมจิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ พูนผลทวีคูณ ดั่งสายฟ้าแลบ ดั่งข้ามทะลุมิติ ดั่งข้ามโลก ทุกๆแผ่นดิน เห็นผลดั่งใจไวแสงทันทีบัดเดี๋ยวนี้ ตลอดทุกๆทิศทาง รับตลอดทุกๆวินาที ต้นตระกูลโคตรมหาเศรษฐีหมื่นล้าน US รวมขุมคลังพลัง ทีมหล่อสวยรวยอมตะอินฟินิตี้ รวมขุมคลังพลังยาอายุวัฒนะหมื่นหมื่นปีไวแสง รุ่งเร็วแรงแซงทะแยงฟ้าดินต้านไม่อยู่ โด่งเด่นดังข้ามทวีปข้ามโลกไวกว่าแสง ทั่วทั้งแผ่นดินทั่วทั้งแผ่นฟ้า เกิดใหม่สวยสดงดงาม ตระการตาตื่นรู้คมกริบแจ่มแจ้ง ทุกๆกริยาบถ พิชิตจิตคิดเสกเนรมิตสั่งได้ สำเร็จทันใจไวแสง เปิดทั่วทั้งสามโลก เปิดทั่วทั้งแผ่นดิน เปิดทั่วทั้งขุมทรัพย์ที่ตักไม่พร่องมหาศาล ให้ได้รับเกิดผลความมั่งคั่ง ร่ำรวยเหลือเฟือมหาศาล ส่งต่อยอดให้เกิดผลกุศลเสบียงบุญ ส่งให้เกิดมหาทานบารมี เป็นมรดกตกถึงถ้วนทั่วลูกๆหลานๆเหลนๆ ได้รับอย่างไร้เงื่อนไข ให้ได้รับแล้วเร็ววินาทีนี้ ไร้ขีดจำกัด ให้ได้รับชัยชนะครอบสกลจักรวาล เดินทางทุกๆทิศทาง ทุกๆชั้นดิน ได้รับความสำเร็จเร่งเร็วดั่งใจทันตา ได้เกิดสติปัญญาอัจฉริยภาพ ภูมิใจยืนหยัดบารมีส่งต่อยอดดวงตาสวรรค์ เกิดอภิมหาขุมคลังพลังฐาน กำลังบุญแรงกล้า ให้ชาติบ้านเมืองและแผ่นดินไทยเจริญ รุ่งเรืองโด่งเด่นดังเกรียงไกร นำมาเงินทอง ให้นำมาเงินตราทุกๆสกุลคลังโลกแตก ให้นำมาเงินทองไหลกอง ให้นำมาทองไหลมาเทมา ให้นำมาวันละ50,000 หมื่นล้านล้าน US สำเร็จ สำเร็จดังพุกุคลังโลกแตกทันใจ ทันทีบัดเดี๋ยวนี้ไวแสง ให้ลูกได้รับแล้ว วินาทีนี้ทันใจค่ะ ให้ได้รับอย่างง่ายดายแล้วจ้ะ ให้ได้รับราบรื่น เรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ขอบคุณ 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 อย่างลึกล้นหัวใจแล้วเจ้าค่ะ สาธุ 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 สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จแล้วเจ้าค่ะ น้อมจิตก้มกราบจิตที่ประเสริฐสูงส่งแล้วเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ